ใช้วงเวียนไม่ได้ เพราะว่าทุกคนเนี่ยไม่เคารพกฎจราจรไง
เออ
ใช่
นะฮะเพราะต่างคนต่างจะไปก็ไปก่อน
ครับจริงๆเราต้องให้รถทางขวาไปก่อน
นะ ใช่ฮะคือครับ
ขวามือเรา
ครับ
ทางขวาไปก่อนอันนี้เป็นหลักเลย
เพราะว่าผมรู้ตอนไหนรู้ตอนพี่วิระเขาไปฟังการประชุม
ฮะ ครับ
ครับ
ของปภไอ้คราวที่แล้วเนี่ยที่ปภ
อืม
ปรากฏว่าเขาบอกโอ้รู้แล้ว
ฮะ
ง่ายๆเราขับรถไปจ๊ะกับใครเห็นคนทาง
ครับ
ให้ทางขวาไปก่อน
ขวาให้เขาไปก่อน
ต้องให้ไปก่อน
อืม
เพราะเราเป็นคนเห็นเขาสะดวกที่สุด
ครับ
ครับ
เขาเห็นเราไม่ค่อยสะดวก
ใช่เพราะมันบังคนนั่งข้าง
นะ
ใช่เพราะนั้นเนี่ยก็อันนี้เป็นวินัยอีกอย่างหนึ่งที่ว่า ง่ายๆหลักเกณฑ์ไม่ต้องไปนั่งพูดกฎหมายอะไรคดทางขวาไปก่อนสองที่ผมอยากเป็นห่วงมากเลย
ครับ ใช่ ครับ
เรามีแยกเยอะใช่ไหมแล้วเรามักจะไม่เข้าใจว่าแยกไหนเป็นทางหลักทางเอก
ใช่ ครับ
ครับ
ให้ดูหน้าตัวเองถ้าเขาเขียนเจอแยกหน้าตัวเองบอกว่าให้หยุดท่านไม่ใช่จะชะลอนะท่าน
ต้อง
ต้องหยุด
ถึงแยกท่านต้องหยุดครับ
หยุด
อืม
ไม่ใช่ว่าหยุดมองไม่มีรถจะชะลอเอาไม่ได้ท่านต้องทำตามวินัยท่านเจอแยกปั๊บท่านเห็นป้ายตรงฝั่งท่านหยุดท่านต้องหยุดก่อน
ครับ
อืม
ถ้ามีรถมาให้รถอื่นเข้าไปก่อนรถทางข้างไป
ครับ
ครับ
ก่อน แล้วถ้าไม่มีรถท่านมองซ้ายขวาไม่มีรถท่านถึงไปได้
อืม
หน้าที่หยุดคือหยุดป้ายหยุดคือต้องหยุดไม่ใช่ชะลอ
ฮะ
อืม
เพราะนั้นป้ายหยุดนี่สำคัญมากไม่ว่าเราชาวเพชรบุรี เรามีวินัยเพราะคนเมืองเพชรเป็นคนมีวินัย
ครับวินัยตอนนี้ไปอยู่โคราชก็ไม่เป็นไร
ถึงท่าน ก็เคยมีวินัย
ไม่ใช่ถ้าวินัย อ๋อ
<laughs> ไม่
ก็ขอให้รักษาวินัยไว้
ครับ
<laughs> ครับ
นะฮะเจอป้ายหยุดกรุณาหยุดนะครับ
อ่า
ครับ
อย่าไปนึกว่าป้ายหยุดคือเราชะลอไม่ใช่
อืม
ขอให้ท่านหยุดปั๊บแล้วอุบัติเหตุจะไม่ค่อยเกิด
ใน
ป้ายจราจรมีไว้เพื่อให้ทุกคนใช้การจราจรอย่างปลอดภัย
ปฏิบัติ และปฏิบัติตามด้วย
ใช่
นะฮะ
นี่ก็เป็นเรื่องที่ เอานะผมก็ไม่อยากให้ใครเกิดอุบัติเหตุเพียงแต่ว่าท่านเองนั่นแหละ
ครับ
ที่จะทำให้อุบัติเหตุมันเกิดหรือมันไม่เกิด
ผมขอเวลาทั้งหมด5นาทีได้มาแล้ว25ผมพอแล้วล่ะ
ครับจริงๆก็
ต่อได้อีกนะ
คุยกันก็ได้ประโยชน์เยอะนะฮะ
ครับจบคือไม่มีอะไรจะพูดแล้วสิ
เพราะ <laughs>
เดี๋ยว
เดี๋ยวพัก
พัก
พักฟังสปอ
ฟังเพลงนะเดี๋ยว
ครับ
ตแล้วเดี๋ยวจะให้อาจารย์สุรพลเข้ามาดำเนินรายการที่ถูกต้องต่อไป
ส่งข่าวเสร็จยัง
ครับ
ไม่รู้เดี๋ยวดูกันครับ
ครับ ครับ
ครับเชิญนะฮะ
ผมเดี๋ยวพักสักครู่ครับ
เพื่อเพิ่มความปลอดภัยทางด้านการจราจร สวท.เพชรบุรี ขอเชิญชวนผู้ขับขี่รถทุกท่าน ขับรถด้วยความระมัดระวัง โดยเฉพาะจุดเสี่ยงต่างๆ ในเขตพื้นที่จังหวัดเพชรบุรี เริ่มตั้งแต่แยกวังมะนาวถึงอำเภอเมืองเพชรบุรี โปรดขับรถด้วยความระมัดระวัง ขับรถระหว่างทางโค้งควรมีความระมัดระวังสูง เนื่องจากบริเวณนี้เป็นผิวจราจรที่เกิดอุบัติเหตุมากที่สุด เนื่องจากมีน้ำเมือกจากการขนย้ายอาหารทะเล ตั้งสติก่อนสตาร์ท ลดความประมาทปราศจากอุบัติเหตุ เพื่อเพิ่มความปลอดภัยทางด้านการจราจร สวท.เพชรบุรี ขอเชิญชวนผู้ขับขี่รถทุกท่าน ในเขตพื้นที่จังหวัดเพชรบุรี ขับรถด้วยความระมัดระวัง โดยเฉพาะบริเวณสะพานเข้าเมืองเพชรบุรีตรงห้างบิ๊กซี กับร้านนันทวันเพชรบุรี ผู้ขับขี่รถมอเตอร์ไซค์ควรขับขี่รถด้วยความเร็วต่ำ ป้องกันอุบัติเหตุรถตกสะพาน ขับขี่มีวินัยร่วมใจเคารพกฎช่วยลดอุบัติเหตุ
ครับกลับไปอยู่ในช่วงที่2แล้วครับอาจารย์สุพลเข้ามาแล้วสวัสดีครับอาจารย์
ครับสวัสดีครับ
ครับก็ที่น่าสนใจนะครับเรื่องการจราจรนะฮะวันนี้ก็ได้คุยกับท่านผอ.อนุสรณ์
อนุสรณ์ปณสุทธะ
ปานาสุทธะท่านให้ความสนใจนะฮะเพราะว่าจริงๆแล้วเราหลีกเลี่ยงไม่ได้ในชีวิตแต่ละวันแต่ละนาทีนะแล้วมันเป็นนาที
อืม
นี่
ชีวิตจริงๆนะฮะ
ใช่
อยู่บนถนนเนี่ย
อืม
เกือบจะต้องนอนบนรถอยู่แล้วล่ะ
ครับ
เพราะว่าขับรถทั้งวันเลย
<laughs> วันนี้ไปไหนมาอาจารย์
ก็นี่แหละครับก็ภารกิจ
ครับ
โอ
ก็จะพ้ลตามเรื่องเดียวตามข่าว
<laughs> ตามหลายเรื่อง
ถ้ามีข่าวจะทนตามข่าวอย่างอื่นไม่ตาม
ช่วงนี้ไปไหนไม่ได้เลย
ฮะ
เลยฮะ
เฝ้าเกาะติด
เพราะนี่เข้าธรรมชาตินะเข้าไร่
นะครับ
ไปเจออะไรในไร่มา
โครงกระดูก เบื้องต้นเจอไป3
เลยฮะ
ก็อ้าวพอดีเมื่อสักครู่ว่าจะรออีกสักพักเอาไหนๆก็ไหนๆแล้วนะ
ของเก่าของเก่า เออ
ครับ
ก็เอาไปดูความต่อเนื่อง
ครับ
ความต่อเนื่องโอ้โหตำรวจนี่เหนื่อย ท่านผู้กำกับพี่ชัยปกป้องนี่ไม่ธรรมดา
คว้าจอบไปขุดอย่างเดียว
ป่าคุมฮะ ควันแขนแล้วก็หยิบบ้างอะไรบ้าง
เออ
แต่นี่ฮะต้องเดินทางที่จะไปสอบพยานนี่แหละ
ครับ
เพราะว่าเมื่อวานนี้ทางท่านผบ.ตร.คนใหม่
ครับ ท่านอดุล
พลตำรวจเอกอดุลแสงสิงแก้วเมื่อวานนี้ประชุม
ครับ
conference
ครับ
ทั่วประเทศนะ ติดตามอยู่4คดี
ครับ
ที่ต้องเร่งรัด
ครับ
1ใน4คือคดีนี้แหละครับ
โอ้โห
คดีที่เกิดที่เพชรบุรีที่กลัดหลวงนี่แหละครับ
ระดับหนึ่งของประเทศเขาเหรอ
คดีมันเริ่มขยาย
อืม
เดิมเนี่ยคือเมื่อ3ปีย้อนกลับไปเนี่ยเขาไปแจ้งคนหาย
ครับ
ครับ
2คน สามารถนุ่มจุ้ยกับอรสาเกิดทรัพย์
ครับ
แจ้งแล้วก็ไม่คืบหน้า
อืม
จนมา3ปีต่อมา
ครับ
ก็มีข้อมูลแล้วก็ไปเจอรถไปอยู่ที่นนทบุรี
ครับ
ความนี้จึงเป็นผล แล้วมันเชื่อมโยงเพราะบ้านนั้นมันโยงไปที่ตัวของผู้ต้องสงสัยที่เขาสงสัย
อืม
อยู่ตั้งแต่เดิมก็คือพันตำรวจเอกนายแพทย์สุพัฒน์เลาหวัฒนะ
ครับ
เป็นที่มาของการออกหมายจับ
อืม
2คดี2 ข้อหา
ครับ
1กักขังหน่วงเหนี่ยว
ครับ
อันที่2ก็คือ ลักทรัพย์หรือรับของโจร
รับของโจรครับ
เพราะมันเชื่อมโยงไปที่คนหายไง
ครับ
ครับ
และไปโผล่ที่นั่นยังไง
สามในใหม่
2 คน
นะฮะ
ตั้งข้อหาไว้2 คน
ครับ
ออกหมายจับไป2 คน
อืม
คุณหมอสุพัฒน์กับคุณวีรสา
ภรรยานะฮะ
ภรรยาคนที่3เขา ปัจจุบันนี้ฝากขังอยู่ที่ เรือนจำกลางเพชรบุรี
ครับ
ครบผลัดแรกนี่ไปเมื่อวันที่ 5วันพรุ่งนี้จะครบผลัดที่2ในการฝากขัง
อืม เขามีระยะเวลา
ก็มีระยะเวลาผลัดละ12 วัน เพราะฉะนั้นวันนี้ก็ตรวจสอบกันมาแล้วว่าในฝ่ายของ ทางด้านคุณหมอเองลูกชายก็คือคุณเอกเลาหวัฒนะก็จะยื่นพร้อมด้วยทีมทนายก็จะยื่นหลักฐาน
ขอประกันนะ
ขอประกันตัวในวันพรุ่งนี้
อืม
ในฝ่ายของพนักงานสอบสวนเองนะครับก็จะยื่นคัดค้าน วันนี้ก็ขอหมายค้นอีก นะครับเป็นครั้งที่13นะครับก็เข้าไปค้นที่บ้านของคุณหมอที่หมู่2กัดหลวง ธรรมฤทธิ์เนี่ยนะครับก็มีทางกองพิสูจน์หลักฐานนะ ของภาค 7ร่วมกับเพชรบุรีนะครับ แล้วก็นำเจ้าที่เข้าไป ช่วงประมาณสักบ่ายโมงนะบ่ายโมงก็เข้าไปได้หมายค้นจากศาลจังหวัดเพชรบุรีเข้าไปค้นบ้านแต่ว่าเป็นหลักฐานที่มันจะไปเชื่อมโยงเกี่ยวกับคดีใหม่
อืม
คดีแรกที่เมื่อสักครู่พูดไปก็คือการหายตัวไปของสองสามีภรรยา
ครับ
คดีที่สองที่โผล่มาก็คือมันไปพบโครงกระดูก3โครง
อืม
2 ใน 3ถูกยิงด้วยอาวุธปืนเข้าที่ศีรษะ
อืม
แล้วก็มีการไปตรวจ DNA
ครับ
ของโครงกระดูกเนี่ยคือ3โครงเนี่ยเป็นเพศชายหมด ก็สันนิษฐานว่าน่าจะเป็นอดีตคนงาน
ครับ
อืม
พม่าที่อยู่ในไร่คุณหมอสุพัฒน์
ครับ
แล้วมันก็เชื่อมโยงไปถึงรูปถ่ายอยู่1ฉบับ1บานนี่นะหรือ 1แผ่นนี่นะ
อืม ครับ
มีคนอยู่ในนั้น8คน8คนในรูปนี่นะ
ครับ
ครับ
หนึ่งในนั้นมันเป็นคนที่เขาเชื่อว่าถูกยิงตาย
เสียชีวิตอืม
โครงกระดูกที่3ที่เจอ
ครับ
ชื่อนายอีต้า
อืม
นะอีก2โครงยังไม่รู้ว่าใคร
อือฮึ
ตำรวจก็พยายามที่จะไป หาพยานหลักฐานมานะครับ DNA ก็เอาไปตรวจนะก็คาดว่าเป็นอีต้าก็นู่นนะไปเอาพ่อเขาเลยนะ
อืม
เอาพ่อกับลูกเขามาตรวจ DNA
ครับ
แล้วก็มาเทียบกับโครงกระดูกตรงกัน
เลยใช่เลย
ว่าเป็นนายอีต้าแน่นอน
ครับ
ถูกยิงและถูกฝังอยู่นะท้ายไร่นะของคุณหมอสุพัฒน์เนี่ยนะครับ
อือฮึ
ก็ยังไม่พอเท่านั้นนะไปสอบพยานอีกได้กะลามาเป็นพยาน
อืม
นะแล้วก็ไปได้ใครอีกล่ะเจ้าโย่ง เจ้าโยงเจ้าโย่งอะไรเนี่ยนะ
อืม ครับ
ซอเลเง มาชี้จุดที่อะไรต่างๆไปแล้วไอ้คนนี้ที่บอกว่าโดนซ้อมพร้อมกับไอ้เพื่อนอีกคนหนึ่งก็คือไอ้เจ้าอีต้าที่ตายนี่แหละ
ครับ
แต่เจ้าตัวเนี่ยฟื้นขึ้นมาก่อน
อืม
ฟื้นขึ้นมาก่อนแล้วก็หนีไปหนีแล้วก็กลับพม่าไป ก็ได้ตัวตอนหลังทิ้งมา2 ปีย้อนกลับเข้ามาทำงานใหม่
ครับ
ทีนี้มาแบบถูกต้องตามกฎหมาย นะตำรวจก็ได้ตัวมาทำสอบปากคำชี้ทำแผนแล้วก็2 วันที่แล้วเนี่ยท่านผู้กำกับ พิชัยกับพนักงานสอบสวนนะก็ไปที่แม่สอด
ครับ
จังหวัดตาก
อืม
ก็ไปสอบปากคำพยานได้อีก2 คนซึ่ง2 คนเนี่ยอยู่ในภาพถ่ายนั้นหมดอะที่มารุ่นเดียวกันแล้วถ่ายภาพซึ่งก็บอกว่าพยานบอกว่าภาพนี้เนี่ยคุณวีรสาเป็นคนถ่าย
อืม
ก็เล่าเหตุการณ์ให้ฟังหมดเลยนะเช้านี้ได้มาคนนึง
อืม
นะ เย็นนี้ได้อีกคนหนึ่ง
แกะรอยเก่งนะเออ
มาให้ปากคำ
ครับ
นะครับเพราะ คือพอไอ้เจ้ากะลาเนี่ยมันก็รู้ไงมันอยู่ที่ไหน
ครับ เออ
พอไปเจอไอ้เจ้าโย่งไอ้เจ้าโย่งก็รู้ไอ้พวกนี้มันคนที่ไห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 น
เดี๋ยวนี้
ก็เลยตามถึง
ก็ไปตามถึงนะไปตามกัน8
อืม
ลง 8 ริ้วนี่นะเพราะในนั้นเนี่ยมันมีอยู่5คน
ครับ
ที่ต้องตามหามานะ
ครับคือจริงๆกลุ่มพวกนี้เนี่ยเขามีโทรศัพท์โทรถึงกันอยู่แล้ว
บางทีก็เปลี่ยนเบอร์
อืม
แต่ว่าเขาติดต่อกันได้
ส่วนใหญ่
เขาติดต่อกันได้เพราะฉะนั้นเวลาพอเรื่องไปถึงใครเนี่ยเขาก็จะโทรหากันได้
คือตอนนี้นี่เขาบอกว่า โอ้สื่อมันเป็นข่าวที่คนสนใจทั้งประเทศนะ
ครับ
อืม
พอสื่อออกไปพวกนี้ก็ดูทีวีนะ
ครับ
อ๋อใช่สื่อดูเห็น
พวกนี้เขาดูทีวีนะ
ดูทีวีด้วย
ครับ
อย่างไอ้ลายสุดท้ายเนี่ยไอ้เจ้าอะไรอ่ะเมื่อวานนี้สอบสองปากมีเจ้ามินทูนกับเจ้าทูนวินนี่ดูสื่อ
อืม
ครับ
อืม
พอดูสื่อก็ประสานเข้ามาเลยแล้วนี่ได้พยานมาใหม่อีก
ครับ
อ่าฮะ
นี่เปิดคดีใหม่อีกคดีนึงแล้วนะ
อืม อืม
คดีหนึ่งนั่นคือสองสามีภรรยานะ
ขยายเหลือเกิน
ครับ
ครับครับ
คดีที่สองก็คือเจ้าโครงกระดูกที่สามที่ถูกยิงเนี่ยนะ
ครับ
ครับ
ไอ้เจ้าอีต้านะแต่อีกโครงที่ถูกยิงยังไม่รู้ว่าใคร
อีต้าอ่าฮะ เออ
นี่วันนี้มาใหม่พนักงานสอบสวนพาพยานมาใหม่อีกราย
อ้าว
เป็นรายที่บอกว่าถูกสั่งให้ยิงไอ้เจ้ากะลา
โอ้โห
อ้าว
วันนี้จะเป็นคดีใหม่อีกคดีนึงแล้ว
โอ้โห
วันนี้ก็พาไปชี้ที่เกิดเหตุจำได้ไหมจำได้ไหมก่อนคุณหมอถูกออกหมายจับเนี่ย
ครับ
อืม
ไอ้เจ้ากะลาไปหลบอยู่ในป่าจำได้ไหม
หนีด้วยความหวาดกลัว
นะ
เราไปเจอ
ซ่อนนะฮะ
ฮะ
ไม่ใช่ตำรวจไปเจอนะ
นักข่าว
อืม
นักข่าวไปเจอ
อืม
นักข่าวเจอที่นักข่าววิ่งหนีอ่ะ เพราะถูกไล่กวดเหมือนกัน
ตา เจอก็ซักถามหน่อยนักข่าวบันทึกภาพเสร็จกะลาเล่าเหตุการณ์หมดเลย
อืม
ด้วยความกลัว
ครับ
อืม
นักข่าวเปิดประตูรถมันกระโดดขึ้นรถเลย
อ่า
อืม
<laughs> ไปด้วย
อ่ะ ลองตามเลย
ไปด้วยช่วยพาไปด้วย
อ่า
นั่นมีรถไล่ตามกันมานะไปถึงโรงพักก่อน
เพราะว่า
อืม
นี่วันนี้มาแบบ โอ้โห เป็นประเด็นใหม่
อืม
คือตอนนั้นเรารู้เพียงว่าเขาตามไอ้กะลาบอกหนีมีโทรศัพท์มา3 ครั้งอะ
อืม
จะเอาไปหลบกรุงเทพ นะครับ
อืม
แต่ปรากฏว่าวันนี้เขาได้พยานคนใหม่
อืม
สั่งให้ไปเก็บไอ้เจ้ากะลา
อืมอืม
แต่ไอ้กะลาหนีก่อนวันนั้นขับรถควบไปเลยนะ
อืม อืม
หนีก่อน ไอ้คนที่ถูกสั่งให้ไปเก็บก็เลยเขาก็เลยพาไปซ่อนตัว
อืม
ซ่อนไปซ่อนมาบอกกูอยู่ไม่ดีแน่เพราะดูข่าวแล้วมันชักไม่ธรรมดา
เออ
กลับบ้านดีกว่า <laughs> หนีกลับบ้าน หนีกลับบ้าน
เออ
ควบคุมไม่ได้
เออ
อ่า
ตอนนี้กลับเข้ามาให้ปากคำ
เออ
โอ้โหนี่จะเปิดคดีใหม่โอ้โหนี่กี่คดีกันเนี่ย
พยายามฆ่า
สามไปแล้ว
ผมไล่ๆนี่จะขึ้นเป็น6แล้วนะ
เอาเหรอ
อืม
คือคดีเก่านี่อะไร
เยอะนะ คดีเก่าที่สองไง
กักขังหน่วงเหนี่ยวทำให้เสื่อมเสียอิสรภาพ
อ่า
ครับ
ลักทรัพย์หรือรับของโจร
รับซื้อของโจรอ่า
ครับ
แล้วก็เครื่องกระสุนอาวุธปืนที่นายทะเบียนไม่สามารถออกใบอนุญาต
อ๋อใช่
สาม
ให้3ค้ามนุษย์
สี่
4ฆ่าคนตายอีต้านี่ก็จะเป็น5ถ้าแจ้งนะ
ห้า
อืม
ฮะ
นี่เปิดคดีอีกคดีนึงแล้วเนี่ย
พยายามจ้าง
พยายามฆ่า
ไอ้เจ้ากะลาอีกเนี่ยไอ้กะลานี่เดิมนี่ที่บอกไปร่วมนี่นะ
วานฆ่าเออ เออ
แล้วก็ที่จริงนี่เขาก็มีส่วนที่ทำให้ไอ้เจ้าโย่งรอดนะ
อืม
คือมันส่งเป็นภาษาพม่า
อืม
ให้เพื่อนหนี
อืม
ไอ้เจ้าโย่งมันหนี
อ๋อ
อืม
อีต้ายังสลบอยู่ เรียบร้อย
อืม
นะเอาและนี่ก็เป็นความคืบหน้าที่จะต้อง
การนี้ก็เป็นคดีจ้างวาน ฆ่าคนตาย
แล้ว
ฆ่าแต่ไม่ตายจ้างวานฆ่า
โอ้ยังมีตัวละครอีกหลายตัวนะ
ยัง เออ
อืม
วันนี้พอเห็นเกมวันนี้มาแล้วโอ้ยังมีตัวละครอีกหลายตัว
ลามไปเรื่อยโอ้โห
เดี๋ยว แต่ว่าขึ้นศาลนี่ปวดหัวนะฮะเพราะมีแต่ภาษาพม่า
คือการสอบสวนพนักงานสอบสวนนี่นะ
ศาลปวดหัว ฮะ
คุยกับทางพนักงานสอบสวนเขาต้องใช้ล่ามนะ
ใช่แล้ว
ฮะฮะ
คืออย่าลืมเขาถึงเป็นกะเหรี่ยงก็จริงนะ
ฮะ
สัญชาติพม่าใช่ไหม
ครับ
ฮะ
แต่เวลาเขาพูดเนี่ยความหมายของเขานี่นะ
ถามมาฮะ
เออ
กับเราเวลาฟังนี่อาจจะต่างกันก็ได้
ต่างกัน
เพราะฉะนั้นเพื่อไม่ให้มีปัญหาพนักงานสอบสวน
ครับ
จัดให้มีล่าม
ให้แปลให้ตรง
อืม
ครับเพราะว่ามีการประสานงานกับทางสถานทูต
ครับ
ของพม่า
อ่า
นะกระทรวงการต่างประเทศนะเพราะว่าเราจะต้องเข้าไปเอาตัวไปตามตัว พยานเหล่านี้มานะครับต้องเดินทางเข้าออก ต้องมาขึ้นพยานศาล
ครับ
ใช่ไหมอย่างคราวที่แล้วนี่ก็ไปเอา DNA
อืม
ไปเก็บไอ้กระพุ้งแก้มอะไรเนี่ยตัวอย่างเพื่อเอามา หา DNA แล้วมาเทียบกับโครงกระดูกที่เจอ
ครับ
งานนี้เรียกว่าเป็นคดีสืบสวนสอบสวนที่ต้องบอกว่าต้องเป็นอะไรนะ
มหากาพย์
มหากาพย์
<laughs> ยาวมากเลย
อภิมหากาพย์
ยาว
โอ้โหไม่รู้อะไรกันบ้าง
ยาวมาก
จะจบกันที่กี่คดียังไม่รู้
ยังไม่รู้นะ
แล้วก็วันพรุ่งนี้คือทางฝ่ายผู้ต้องหาเอง
ครับ
ก็คือคุณเอก
ครับ
เลาหวัฒนะเนี่ย
ลูกชาย
เขาก็ไปร้องกรรมาธิการ
ครับ
ว่าเขาไม่ได้รับความเป็นธรรม
ฮะ
กรรมาธิการก็รับเรื่อง
ครับ
นะครับพรุ่งนี้เชิญ
เชิญ
ต้องไป ให้ข้อมูล
ครับ
เพราะฉะนั้นวันพรุ่งนี้ก็จะมีทางด้านพลตำรวจเอกปานสิริ
พระภวัต
ประภาวัฒน์
ครับ
ท่านรองผบ.ตร.ไปพลตำรวจโทหาญพลนิมิตบูลย์ไป
อืม อืม
พันตำรวจเอกพิชัยปกป้องไปนะครับก็จะต้องไปให้ข้อมูลกับทางคณะกรรมาธิการที่เขาบอกว่าไม่เป็นธรรมไม่เป็นธรรมไม่เป็นธรรมตรงไหน
ครับ
ครับ
พนักงานสอบสวนดำเนินการอย่างไรเพราะนั้นรอบคอบฮะเพราะว่าตั้งกันเป็นคณะเลย
อืม
ฮะ
ไม่ได้ทำคนเดียวนะ
ไม่ได้ทำคนเดียว
สืบสวนนี่ก็คณะหนึ่ง
อืม
ฮะ
โอ้โหไม่รู้กี่คน
ครับ
ครับ
สอบสวนก็อีกคณะหนึ่งมันมีทั้งภาค7มีทั้งและนี่ตอนนี้ล่าสุดนี่บอกมีกองปราบเข้ามาอีกแล้ว ก่อนหน้านี้ก็มี DSI ลงมาดู
ต้อง ครับต้องใช้ข้อมูลเยอะ เพราะว่าคดีเป็นคดีใหญ่
ครับ
ข้อมูลต้องพอสมควรมันจึงจะนั่นได้แล้วก็ทุกครั้งที่ดำเนินการนะฮะก็ใช้หมายศาลเป็นหลัก
อืม
ใช้หมายศาลเป็นหลัก
ครับใช้หมายศาลเป็นหลัก
นะครับก็บอกว่าอะไรนะที่เขาไปร้องบอก ไปออกหมายจับเลย
ฮะ
อืม
ไม่ออกหมายเรียก
อืม
ก่อน
อืม
ใช้กำลังเยอะแยะอะไรจำนวนมาก
อืม
อันนี้ก็เป็นสิทธิที่เขาไปร้องนะ
ครับ
แต่ที่เราไปดูนี่หมายศาลนี่ศาลอนุญาตนะ
ครับ
ใช่
ศาลเป็นผู้อนุมัติออกหมายจับก็ไม่รู้เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ไปชี้แจงซึ่งตำรวจบอกว่าไม่หนักใจ
อืม
แล้วก็บอกว่าเดินหน้าตรงไปตรงมาคือบางทีเราดูนี่นะ
ครับ
คนดูก็หงุดหงิดเหมือนกันนะ
<chuckles>
ดูคือดูตามข่าวดูตามอะไรนี่นะ
เออ
บางคนก็สับสนเหมือนกันนะ
เออ
เอ๊ะมันยังไงเดี๋ยวมันมีข่าวข้างนู้นออกมานี่มีข่าวข้างนี้เอ๊ะมันยังไงกันแน่
เออ
คดีอ่ะมันเดี๋ยวมันเป็นพี่กับน้องเดี๋ยวมันมาอ้าวนี่มาเรื่องสองคนผัวเมียนี่มันพม่าอีกแล้ว
อืม
เห็นไหมงง เราอย่าคิดว่านักข่าวไม่งงนะ
นี่เห็นเริ่มมีอุทธรณ์ทาง Facebook กันแล้วนะเนี่ยมึนๆกันหลายคน
มันเป็นไงฮะอุทธรณ์ทาง Facebook
<laughs> อ้าวก็พูดกันเองในแวดวงเนี่ย
อ๋อเขาคุยกันไม่ใช่อุทธรณ์อย่าไปเรียกอุทธรณ์นะเขาคุยกันคนละเรื่องเดี๋ยวยิ่งงงไปตอนคุณคุยเนี่ย
เออ อุทธรณ์กันเอง
อุทธรณ์ออนไลน์
เริ่มบ่นกันเองแล้วโอ้มันชักจะยาวมันชัก
ครับ
ครับ
จะเรื่องเยอะ
อ๋อยาวแน่ยาวแน่
ครับ
อืมนะฮะ
นะครับเอาไปต่อกันที่เรื่องอื่นๆเป็นไงบ้างครับ
ครับวันนี้ก็มี
ครับ
เรื่องที่อาจจะไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่ก็คือเรื่องของ
ฮะ
การประชุมเรื่องภาวะเรือนกระจก
อ๋อที่ไหนจ๊ะ
นะฮะในประเทศไทยคือเรื่องของ คาร์บอนนะฮะคาร์บอนเครดิตในประเทศไทยเนี่ยหลายคนอาจจะคิดว่ามันไม่
คาร์บอนเครดิต
ธนาคารต้นไม้
สำคัญ
อธิบาย
ก็เกี่ยวกับเรื่องพวกนี้เหมือนกันนะเห็นหลายจังหวัดทำไปแล้วนี่
ครับเพราะว่า
ครับ
ในทั้งประเทศไทยเนี่ยเขาบอกว่า22%ของคาร์บอนไดออกไซด์ที่ปล่อยสู่บรรยากาศเนี่ยเกิดจากภาคเกษตรกรรม
ภาคเกษตรก็มีนะ
ครับ
โอ้โห
อืม
นะแล้วก็ในภาคพื้นเอเชียเนี่ยประเทศอินโดนีเซียเนี่ยเป็นประเทศที่ปล่อยคาร์บอนออกมากที่สุด
อืม อืม
เป็นอินโดนีเซียนะฮะไม่
เป็นอินโดนีเซียเหรอไม่ใช่จีนเหรอ
ครับเพราะว่า ไม่ใช่ฮะในภาคพื้นเอเชียเนี่ย
อ๋อภาคพื้นเอเชีย
ครับแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะฮะ มากกว่าญี่ปุ่นด้วยซ้ำเพราะว่าอินโดนีเซียเนี่ยมันจะมีการเผาป่าอยู่เยอะ
โอ
อืมกรณี
้
กิจกรรม
เผาป่า
ที่มากระทบภาคใต้ของเรานี่เอง
เผาป่า ครับฮะ
มีไฟไหม้ป่าบ้างอะไรบ้าง
นะถึง
จุดเผา